สวัสดีครับพบกับรายการคุยหลังข่าววันนี้นะครับอยู่กับผมอนุวัฒน์แสงสดนะครับซึ่งทุกท่านสามารถติดตามรับชมผ่านทางช่อง NBT ภาคกลางนะครับและสามารถติดตามช่องทางออนไลน์ได้ 2 ช่องทางนะครับทาง www.nbtcentral.com และทาง Live NBT ภาคกลางนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการส่งเสริมศักยภาพชุมชนเกาะช้างใต้เมืองน่าเที่ยวนะครับซึ่งเป็นเมืองติดอันดับของโลกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับที่เป็นการส่งเสริมศักยภาพชุมชนในพื้นที่นะครับแล้วก็มีการผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะไปพูดคุยกันกับท่านนายกจักริดสลักเพชรนะครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างใต้ครับและตอนนี้ก็อยู่ในสายกับท่านนายกแล้วครับสวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับท่านนายกท่านนายกครับถ้าพูดถึง ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่อง การส่งเสริมศักยภาพชุมชนเกาะช้างใต้เมืองน่าเที่ยวนะครับที่น่าสัมผัสใครๆไปแล้วก็หลงไหลตรงนี้ครับท่านนายกอยากให้ท่านนายกครับได้พูดถึง ในส่วนของการดูแลของท่านนายกหน่อยนะครับว่าในส่วนของพื้นที่ที่ท่านดูแลตรงนี้เรารับผิดชอบอย่างไรบ้างครับท่านนายก
ครับก็ในตำบลเกาะช้างใต้ของเรานะครับ ก็มี5หมู่บ้านนะครับ แต่แบ่งเป็น2โซนก็คือโซนหมู่1บ้านบางเบ้า
ครับ
ซึ่งห่างจากอีก4หมู่ประมาณ60กิโลนะครับ
อืมครับ
และอีกโซนหนึ่งก็โซนบ้านสลักเพชรสลักคอกเจ๊กแบ้สลักเพชรเหนือครับ
อืม ครับอืม
1โซน ครับก็มีพื้นที่
อืม
93ตารางกิโลเมตรครับ
อืม
ครับมีชาวบ้านอยู่
ครับ
3,000 กว่าคน
อืมก็เป็นพื้นที่ในการดูแลในส่วนของชุมชนนะฮะของ
ครับ ครับ
เทศมนตรีตำบลเกาะช้างใต้นั่นเองนะครับใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อ๋อครับผมแล้วคราวนี้เราพูดถึงในส่วนของภาพรวมของเกาะช้างใต้กันบ้างว่าเกาะช้างใต้เนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรในมุมของ ท่านเป็นท้องถิ่นเนาะตรงนี้ฮะ จุดเด่นตรงนี้มีอะไรบ้างครับท่านนายก
ครับจุดเด่นของเกาะช้างใต้ก็คือเป็นชุมชนดั้งเดิมนะครับ
ครับ
เราอยู่กันมา100 กว่าปีแล้วก็
อืม
มันจะมีเสน่ห์ตรงที่
ครับ
ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็พวก
อืม
อาหารนะครับอาหารท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็ วิถีชีวิต
อืม
ดั้งเดิม
ครับ
นะครับแล้วก็ทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์
อืม
ครับทั้ง ตั้งแต่ภูเขายันทะเลเลย
ครับผมอย่าง
นะครับ ซึ่งเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ
ใช่ครับ อย่างที่ผมกับท่านนายกได้ลงไปสัมผัสในพื้นที่ที่ผ่านมาเนาะก็อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยฮะได้เห็นภาพนะฮะในส่วนของการลงพื้นที่ชุมชนนะครับเราได้ลงไปในพื้นที่ชุมชนที่ เป็นชุมชน มีการทำประมงตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับท่านนายกตรงนี้ให้ท่านนายกเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตรงชุมชนจุดนี้เขาเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านนายก
ใช่ครับ ครับก็เป็นชุมชนชาวประมงดั้งเดิมนะครับของเกาะช้างใต้
ครับ
เราก็มี
อืม
สัตว์น้ำที่เราหากันเป็นฤดูกาลครับก็มีกุ้งเคย
อืม ครับ
นะครับ
อืม
มีปลา มีปลาหมึกมีกุ้ง
อืม ครับ
นะครับ
อืม
มีหอยนะครับซึ่งเราหากันเป็นฤดูกาลอยู่แล้วครับแล้วก็นำมา
อืม
ขายสดบ้าง
อืม
บางอย่างเราก็เอามาแปรรูปไอ้ที่ขึ้นชื่อของเราก็คือกะปิเกาะช้างครับ
อืม อืมครับครับ
ครับซึ่งเราก็ เป็นภูมิปัญญาของที่นี่นะครับ
ครับ
มาเป็นร้อยกว่าปีแล้วครับ
อืม ครับอยากจะให้ทางภาพอินเสิร์ตนะครับ ย้อนอันนี้ก็คือ ทางจุดที่ท่านนายกได้เคยพาไปครับจะเป็นจุดเส้นทางตักกุ้งเคยใช่ไหมฮะท่านนายก ตรงเนี้ยฮะก็เป็นวิถีชุมชนของชุมชนแห่งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับผมซึ่งตรงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นวิถีชุมชนที่ทำให้ ชุมชนแห่งเนี้ยมีรายได้มีอาชีพนะครับแล้วก็ ที่ผมได้ไปสัมผัสก็จะมีการตักกุ้งเคยการตากแห้งกุ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านนายก
ใช่ครับเป็นกุ้งเคยแล้วก็มีกุ้งแห้ง
อืม ครับ
กุ้งครับที่เราทำมาหมึกแห้งนะครับปลาเค็มปลาแห้งนะครับ
อืม ครับ อืมครับคราวนี้ครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของแนวทางการส่งเสริมศักยภาพชุมชนกันบ้างไม่ทราบว่าทางเทศบาลครับเรามีแนวทางในการส่งเสริมศักยภาพของชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือชุมชนกับวัดหรือว่า
ครับ
การร่วมมือกันเรื่องราวที่น่าสนใจกับวัดสลักเพชรและสลักคอกตรงนี้มีความร่วมมือยังไงบ้างครับท่านนายก
ครับเนื่องจากเราเป็นชุมชนดั้งเดิมนะครับแล้วก็วัดทั้งวัดสลักเพชรวัดสลักข้องเนี่ยเราสร้างกันมา
ครับ อืม
ประมาณ160กว่าปีนะครับ
อืมครับ
แต่ทีนี้แนวการร่วมมือของพวกเราก็คือ
อืม
วัดเนี่ยสร้างมาจากคนในชุมชนฮะสร้างมาจากจิตศรัทธาของคนในชุมชน
อืม ครับ
นะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังช่วยกันในการดูแลรักษาวัดในการบำรุง
อืม
วัดกันอยู่
ครับ
นะครับ
อืม แล้วในส่วนของวัดนะฮะอยากให้ทางท่านนายกได้พูดความ คนที่ไปเที่ยวเกาะช้างนะฮะแล้วก็ไปที่วัดสลักเพชรเนี่ยฮะความสวยงามความเก่าแก่ตรงนี้อยากให้ท่านนายกได้พูดหน่อยครับว่าวัดแห่งนี้มีความพิเศษและจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ครับวัดสลักเพชรครับได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาตั้งแต่พ.ศ.
อืม
2449 ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในเกาะช้างใต้นะเป็นวัดเก่าแก่
ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะมีโบสถ์นะมีอุโบสถใหม่ที่มีภาพเขียนสีนะครับ
ครับ อืม อาครับ
มีภาพเขียนสี
ครับ
ภายในโบสถ์แล้วก็มี
อืม
ลายปูนปั้น
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็มีหลวงพ่อเพชรวัดสลักเพชรนะซึ่งเป็นพระผู้บ้านเมืองของเกาะช้างใต้
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ลองมาเที่ยวชมกันนะครับเป็นทั้ง แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
อืม
นะครับแล้วก็ มาดูความสวยงามของโบสถ์ได้นะครับมากราบไหว้พระ
อืม ครับ
หลวงพ่อเพชรได้นะครับที่วัดสลักเพชร
อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนของวัดวัชคามพุทธทวีปหรือวัดสลักข้อนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ท่านเสด็จมานะครับเมื่อปี
ครับ
2427 และท่านก็ชี้ที่ให้สร้างโบสถ์ไว้นะเป็นวัดประวัติศาสตร์นะครับตอนนี้กำลัง
อืม ครับ อืม
สร้างอุโบสถหลังใหม่ในพื้นที่ของอุโบสถหลังเก่าที่ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ท่าน ได้ชี้ที่ให้สร้างโบสถ์ไว้นะครับก็มาเที่ยวชมแล้วก็
อืม
มาร่วมสร้างอุโบสถร่วมกันได้นะครับ
อืมครับครับครับ แล้วอย่างงานประจำปีของวัดสลักเพชรอย่างเงี้ยครับทุกๆปีนะฮะเขาจะเริ่มจัดกันในช่วงของเดือนไหนยังไงบ้างอะครับท่านนายก
เราก็จะมีงานประจำปีวัดสลักเพชรเนี่ยก็ประมาณเดือนกุมภาต้นเดือนนะครับ
อ
ต้นเดือืนกุมภาปีนะครับก็มาเที่ยวกันได้ครับ
ม อืมครับ
แล้วก็ยังมีงานประเพณีท้องถิ่นเช่นงานบวชป่าปลูกป่าสืบชะตาใส่น้ำครับอันนี้ก็
อืม ครับ อืม ครับ
จะจัดก่อนเข้าพรรษาสัก1 อาทิตย์นะครับ
อืม
แล้วก็งานลอยกระทงสายในวันลอยกระทงเนี่ยเราก็จะมีกระทงจักรลามะพร้าวนะตามปีพ.ศ.เลยนะครับ
ครับ อืมครับ
2,569 ใบก็มาเที่ยวกันได้นะในช่วงประเพณีสงกรานต์นะครับแล้วก็งานตักบาตรเทโว
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับ ก็มาร่วมทำบุญกันครับ
อืมครับก็สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดตราดแล้วข้ามไปที่เกาะช้างก็ยังสามารถที่จะไปเที่ยวที่เกาะช้างใต้เลี้ยวซ้ายนะครับซึ่งสามารถเที่ยวได้ทุกปีใช่ไหมครับท่านนายกอ่า
เกาะช้างใต้เที่ยวได้ทุกฤดูเที่ยวได้ทั้งปีครับอย่างฤดูฝนเราก็
อืม ครับ
มาเที่ยว ชิมอาหารทะเลราคาถูกนะครับกุ้งหอยปูปลานะครับของเราราคาถูก
ครับ อืมฮะ อืม
ช่วงฤดูนี้นะซึ่ง
ครับ
มีปริมาณเป็นจำนวนมากนะครับแต่นักท่องเที่ยวน้อย
ครับ อืม
เที่ยวชมน้ำตกได้ครับ
อืม
แล้วก็พอเดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ยเป็นฤดู ล่าปลาใหญ่ปลาอินทรีนะปลาหมึกนะครับ
อืม
ก็มาชิมกันได้นะมาเที่ยวตกปลา
อืม ครับ
นะครับพอช่วงต้นปีก็เป็นเทศกาลต่างๆตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปนะครับตรุษ
อืม
ปีใหม่ตรุษจีน
ครับ
ไปยังสงกรานต์นะครับแล้วก็จะมีทุเรียน
อืม อืม
ตอนนี้ที่ดังก็คือ
ครับ
ชะนีเกาะช้างนะครับ
อืมครับ
ซึ่งเป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อมากนะฮะลองมาชิมกันดู
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ตอนนี้เป็น ที่ถูกอกถูกใจของนักชิมทุเรียนนะครับ
อืม อืมถือว่าเป็น
ก็มาได้ทั้งปีนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยช่วงของหน้าผลไม้ที่ใครได้ไปเที่ยวที่เกาะช้างใต้นะฮะก็จะได้ลิ้มรสชาติทุเรียนชะนีนี่บนเกาะช้างที่เขาบอกว่ามีความพิเศษ
ครับแล้ว
<laughs> ครับ
มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อีกนะครับก็คือ
ครับ อืม
หาดยุทธนาวีที่เกาะช้าง
อืม
ซึ่งเป็นการรบกันของทหารเรือไทย
ครับ
กับทหาร ของฝรั่งเศสนะเมื่อ 17 มกราคม
อืม
2484 นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ข้ามไปชมเกาะง่ามนะครับ
ครับอืม
อันนี้ซึ่งเป็น เกาะเปิดตัวใหม่ของเกาะช้างใต้นะครับ
ครับ อืม
เป็นหาดที่สวยงามด้วยครับแล้วก็มี
ครับ
จุดชมวิวระหว่างทางนะครับ
อืม
แล้วก็มาแวะ
อืม
ที่วัดวชคามพุทธทวีปนะวัดตั้งประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ อืม
ก็มาเที่ยวได้ส่วนไปอีกฟากหนึ่งขวาสุดก็เป็นตำบลเกาะช้างใต้เหมือนกันครับหมู่บ้านบางเบ้าเป็นหมู่บ้านชาวประมง
ครับ อืม ครับ อืม
มีบ้านอยู่125หลังคาเรือนอยู่บนสะพานเดียวกันเลยนะครับอยู่เป็นบ้านในน้ำนะครับ
ครับ อืม
ก็มาเที่ยวชมได้มาซื้อของฝากแล้วก็ไปดำน้ำดูปะการังได้
อืม ครับ
นะครับ
ครับเมื่อกี้ สิ่งที่น่าสนใจครับตอนนี้ภาพของเราก็ ขึ้นโชว์ในหน้าจอไปด้วยอย่างที่ท่านนายกพูดอยู่ ที่เกาะง่ามเนี่ยฮะมีความสวยงามแล้วก็พิเศษมากๆเลยนะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในหน้าจอในขณะนี้นะครับก็จะเห็นทะเลมีความสวยน้ำใสมากครับท่านนายกที่ เราไปอาทิตย์ที่แล้วกันนะครับท่านนายกแน่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ ประวัติศาสตร์อนุสรณ์สถานเรือรบนะฮะตรงนี้อยากให้ท่านนายกได้พูดหน่อยประวัติศาสตร์ตรงนี้ มันมีอะไรที่ผ่านมาแล้วก็จนถึงปัจจุบันตรงนี้บ้างครับพูดอย่างนี้นิดนึงครับ
ครับก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2484 นะครับ ที่กองเรือรบฝรั่งเศส
ครับ
นะครับ ได้ ทำการลุกน่านน้ำไทยนะครับแล้วก็ยิงเรือรบไทยจมไป2ลำแล้วก็อีกลำหนึ่งเนี่ย
ครับ
ต้องลากไปที่
อืม
อำเภอแหลมงอบครับที่
ครับ อืม
จมอยู่ในหาดเลยคือเรือรบ
อื ม
หลวงชลบุรีกับสงขลา
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่ลากไปเกยที่ อำเภอแหลมงอบก็คือเรือรบหลวงธนบุรี
ครับ
นะครับซึ่งในครั้งนั้น ทหารไทยเราเสียชีวิตไปทั้งสิ้น36 นายนะเพื่อื
อ ม
สละชีพ
ครับ
เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับ
อืม อืมถือว่าเป็นการกอบกู้เอกราชให้บ้านเรานะครับได้มี ได้คงอยู่กันตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ย้อนมานิดนึงนะฮะในเรื่องของเกาะง่ามนะฮะซึ่งมีความสวยงามและพิเศษจริงๆนะฮะหลังจากที่ได้ไปสัมผัสนะฮะตรงนี้อยากให้ท่านนายกได้พูดถึงเกาะง่ามตรงนี้หน่อยว่าความพิเศษความสวยงามตรงนี้ การเดินทางและใครได้ไปสัมผัสตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับท่านนายก ครับ
ครับเกาะง่ามปัจจุบันก็เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะครับ
ครับอืม
ในช่วงฤดูท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีเรือของชมรมนำเที่ยวพื้นบ้านเจ๊กแบ้นะคืรับ
อ ม
เป็นคนนำ ไปที่เกาะง่ามนะครับใช้เวลาเดินทางไปกลับก็10
อืม
นาทีนะครับ
อื ม ครับ
เราก็ไปชมได้นะครับ
อืม
โดย อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างเป็นผู้ดูแลเกาะนี้ก็เป็นเกาะประวัติศาสตร์ร่วมกับยุทธนาวีที่เกาะช้างด้วยนะครับ
ครับ อืม
นี้จะมีป้อมของทหารในสมัยนั้นนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วก็โดน เครื่องบินของฝรั่งเศสทิ้งระเบิดใส่นะครับไล่ยิงด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นหาด ที่สวยงามนะครับ
อืม
ที่เรียกเกาะง่ามเพราะว่า
ครับ
มีเกาะสองเกาะแล้วก็มีหาดทรายขั้นกลาง
อ่า
นะครับ ก็จะเห็นทะเลทั้งสองฝั่งเลย
ครับ
ทั้งทิศใต้แล้วก็ทิศเหนือ
อืม
นะครับโดยมี หาดทรายขั้นอยู่
ครับ
นะครับ
ซึ่งมีความสวยงามหาดทรายละเอียดขาวแล้วก็น้ำนี่เป็นสีครามเลยครับจากที่ผมกำลังคุยกับท่านนายกอยู่แล้วก็ดูตามภาพไปด้วยซึ่งใครเห็นตรงนี้นะครับก็อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศกับชุมชนที่เกาะช้างใต้แห่งนี้อย่างแน่นอนนะครับท่านนายกครับถ้าพูดถึง จุดต่างๆไปแล้วคราวนี้มาพูดถึงจุดเช็คอินในชุมชนของเกาะช้างใต้กันบ้างท่านนายกอยากจะแนะนำว่าถ้าใครไปที่เกาะช้างใต้เนี่ยควร ไปแล้วห้ามพลาดจุดไหนบ้างที่เป็นจุดเช็คอินที่น่าเที่ยวเพิ่มเติมครับ
ครับของเราก็มีหลายจุดมากเลยนะครับก็มาเริ่มที่วัดก่อนก็ได้ครับ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลก็มาที่วัดสลักเพชร
อืม ครับ
นะ แล้วก็ใกล้ๆกันก็มีสะพานชมป่าชายเลนซึ่งเป็นเขาเรียกสะพานแดงนะครับ
อืม สะพานแดง
เดินไปกลับก็1 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาเดินประมาณ20
ครับ
นาทีเพื่อชมป่าชายเลนนะครับ
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ สะพาน ท่าเทียบเรือประมงบ้านสลักเพชรซึ่งเป็นสะพานไม้ยาวประมาณ800 เมตรนะครับ
ครับอืม
ตรงนั้นก็จะเห็นวิถีชีวิตของชุมชนชาวประมงชายฝั่งของหมู่บ้านสลักเพชร
ครับ
นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ไปที่ สะพานท่าเทียบเรือ ประมงนะครับ ของอุทยานแล้วของอพทนะองค์การบริหารพื้นที่พิเศษซึ่งอุทยานดูแลอยู่นะครับที่
ครับ
ไปทางบ้านลงฐานสลักเพชรนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็
ครับ
ไปที่หมู่บ้านสลักคอกก็จะมีเรือแจวหรือเรือมากนะครับ
อืม
ให้ได้นั่งเล่นกัน
ครับ
นั่งเรือเล่นกันชมป่าชายเลน
อืม ครับ
วัดเจ้าคามกุชทวีปนะวัดประวัติศาสตร์นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไป หาดยุทธนาวี
อืม
ก็จะมีชมวิวระหว่างทางแล้วไปเที่ยวเล่นน้ำที่หาด แล้วก็ข้ามไปเกาะง่าม
ครับ
เพื่อไปเล่นน้ำถ่ายรูปนะครับชมบรรยากาศ
อืม
ที่สวยงาม
ครับ
ครับหรือถ้ามาแล้วเลี้ยวขวาไปสุดเลยก็
อืม ครับ อืม
เป็นเขตของเกาะช้างใต้เหมือนกันนะครับแต่ถนนไม่รอบเกาะ
อืม ครับ อืม
ไปสุดทางขวาสุดก็เป็นหมู่บ้านบางเบ้า
อาครับ
อันนี้ก็ไปเที่ยวตรงสะพาน แล้วก็บ้านในน้ำ125หลังคาเรือนได้
ครับ
แล้วปลายสะพานสุดก็จะเป็นจุดชมวิวมีประภาคารให้ถ่ายรูปกัน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ยังนอกนั้นยังมีน้ำตกอีกนะครับ
หรือ อาน้ำตกด้วยนะครับ
น้ำตกอีกหลายแห่งเลยนะครับให้ได้เที่ยวชมกันชมนกเงือกก็มี
อืม ครับ อา ครับ อืม
ครับก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์และประวัติศาสตร์
อืม ครับ
แล้วก็พวกสวนผลไม้นะทุเรียน
อาครับ ครับ
นะก็เที่ยวชมได้แล้วก็มาชิมอาหารทะเลได้ซื้อกลับไปก็ได้นะครับอันนี้คือทั้งหมดที่เกาะช้างใต้เรามีครับ
อืม อื ม มีครบจบในที่เดียวเลยถ้าใครได้ไปสัมผัสชุมชนเกาะช้างใต้ที่จังหวัดตราดแห่งนี้นะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นสายคาเฟ่สายคาเฟ่ชิลๆไปเพลินๆไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นครอบครัวนะฮะ จุด คาเฟ่ที่ท่านนายกพาผมไปครั้งที่แล้วตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะครับท่านนายก
อันนั้น ตอนนี้เป็นคาเฟ่ยอดฮิตเลยนะครับ Altitude 79นะครับก็คือจะมีระดับความสูงจากน้ำทะเลนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
79ระดับ79เมตรนะครับ ขึ้นไปแล้วเราก็จะเห็น
ครับ
มุมของอ่าวสลักเพชรนะหมู่บ้านแบ้แล้วก็
อืม
หมู่เกาะต่างๆนะทั้งหมดเลยครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าอยู่บนที่สูงนะครับ
อืมครับตอนนี้ครับผมเห็นในภาพครับแบบกำลังเห็นวิวเลยฮะบนคาเฟ่แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่แบบมีความเป็นธรรมชาตินะฮะท่านนายกอา
ชงมือนะครับ
ครับ
ทุกแก้ว
ครับ
ชงด้วยมือไม่ได้ใช้เครื่อง
อ่า ครับ
นะครับ
นี่นะฮะตอนนี้กำลังเห็นในภาพนะครับเหมือนชงด้วยมือนะครับแล้วก็วิวบรรยากาศการนั่งสัมผัสกับธรรมชาติที่กลมกลืนไปกับชุมชนคนที่อยากจะมาผ่อนคลายหรือว่าอยากจะมาสัมผัสธรรมชาติโดยตรงต้องมาที่นี่แน่อย่างแน่นอนนะครับเนี่ยฮะนี่นะฮะ
ครับ ครับ
นี่นะฮะ ตรงคาเฟ่แห่งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
คนที่มาเที่ยวแล้วอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจ บริเวณเกาะช้างใต้เลี้ยวซ้ายสุดเลยตรงนี้ครับที่โฮมสเตย์ครั้งที่แล้วที่ผมไปพักมานะฮะซึ่งบรรยากาศนี่เป็นอยู่ในชุมชนได้สัมผัสชุมชนจริงๆตรงนี้ ชื่อว่าอะไรครับท่านนายก
ครับที่พาไปดูก็คือบ้านริมเลโฮมสเตย์
ครับ
นะครับของภาคใต้
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเรามีโฮมสเตย์อยู่ประมาณ20แห่ง
อืม ครับอืม
แล้วก็มีรีสอร์ท
อืม
ขนาดเล็กขนาดใหญ่มีโรงแรม
ครับ อืม
นะให้ท่านเลือกพักกันแต่ถ้าสนใจโฮมสเตย์ก็
อืม
ติดต่อมาได้เลยนะครับเรา
อืมครับ
โฮมสเตย์ได้หลายแห่ง
ครับ
เป็นของคนในชุมชนนะครับ
อืมครับผมนะฮะถ้าใครได้ไปสัมผัสที่เกาะช้างนะฮะก็มีหลายโฮมสเตย์ให้เลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ที่ท่านนายกบอกเมื่อสักครู่นะครับหรือว่าโฮมสเตย์อีกหลายๆแห่งนะฮะที่
ครับ
สัมผัสกับชุมชนโดยตรงนะครับหรือว่าใครจะสายคาเฟ่นะฮะก็มีหลากหลายคาเฟ่หรือว่าไป คาเฟ่ที่ท่านนายกพูดถึงเมื่อสักครู่ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตรงนี้นะฮะที่เป็นจุดเช็คอินนะฮะสำหรับสายวัยรุ่นนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็หลังจากที่พูดคุยกันไปเบื้องต้นนะครับท่านนายกนะครับในเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพชุมชนเกาะช้างใต้เมืองน่าเที่ยวนะครับซึ่งตัวนี้ก็อยากให้ท่านนายกเนี่ยได้ฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยคนที่อยากจะไปสัมผัสชุมชนอยากจะไปท่องเที่ยวเกาะช้างแห่งนี้นะครับสามารถนะครับ ติดต่ออย่างไรหรือว่า เดินทางแบบไหนอย่างไรได้บ้างครับผม
ครับก็เกาะช้างใต้จะมี2โซนอย่างที่ผมว่าก็คือ
ครับ
ข้ามเกาะมาแล้วก็
อืม
เลี้ยวซ้าย
ครับ
นะครับ
อืม
โซนกับเลี้ยวขวาไปจนสุดเลยนะครับก็จะมีอีกหมู่บ้านนะครับ
อืม
ก็จะเป็น ทางเลือกของนักท่องเที่ยวในเชิงธรรมนักท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ
ครับ อืม
ก็มาสัมผัสได้นะครับที่เกาะช้างใต้
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
มาเที่ยวชมมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับมาดูวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่
ครับ ครับ ครับ
เรียบง่ายครับสบายๆนะครับ
ครับ ครับครับผมนะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของการ ท่องเที่ยวนะครับการส่งเสริมศักยภาพชุมชนเกาะช้างใต้เมืองน่าเที่ยวนะครับใครนะครับที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่เกาะช้างแห่งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนครับไปสัมผัสบรรยากาศชุมชนนะครับการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นสายคาเฟ่สายโฮมสเตย์นะครับการพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าอาหารการกินนะครับที่นี่เขามีครบถ้วนครบครันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกจักรกิจสลักเพชรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างใต้เป็นอย่างสูงเลยนะครับวันนี้ให้โอกาสในการสัมภาษณ์เรื่องการท่องเที่ยวได้ครับได้ครับ
ขอเสริม ครับ ครับขออนุญาตเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ตอนนี้ เกาะช้างของเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว ในพื้นที่เขตร้อนชื้นเนี่ยที่เป็นเกาะนะติดอันดับ2ของโลกนะครับ
ครับ อืม อืมครับ
รองจากมัลดีฟส์นะครับแล้วก็
ครับ
<coughs> เป็นแหล่งท่องเที่ยวท็อป100ของโลกแล้วนะครับจากการประกาศวันเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ
อืม ครับ อืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ท็อป100ของโลกด้วยนะของเกาะช้างใต้
อืม อืม
ก็มาเที่ยวชมกันนะครับว่าทำไมเราถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ติดอันดับโลกนะครับก็เชิญชวนได้ครับ
ครับ นะครับก็ถือว่าเกาะช้างใต้แห่งนี้นะฮะติดอันดับโลกนะครับเขาเรียกว่าเป็นติดอันดับต้นๆนะครับที่เป็นเมืองที่น่าเที่ยวและน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งใครมีโอกาสนะครับก็เชิญชวนมาเที่ยวที่เกาะช้างหรือว่าเกาะช้างใต้แห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกจักริดสลักเพชรนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างใต้เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาพูดคุยในรายการกับพวกเรานะครับขอบคุณครับท่านนายก
ครับอนุวัฒน์ครับ
ครับขอบคุณครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพชุมชนเกาะช้างใต้นะครับซึ่งเป็นเมืองน่าเที่ยวนะครับแล้วก็ติดอันดับของโลกนะครับซึ่งใครที่มาจังหวัดตราดนะครับก็ขอเชิญชวนไปเที่ยวที่เกาะช้างใต้แห่งนี้นะครับซึ่งไปสัมผัสกับชุมชนแห่งนี้ว่ามีดีอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกจักรกิจสลักเพชรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างใต้นะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมอนุวัฒน์แสงสดพร้อมทีมงาน NBT ภาคกลางต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ